อ่าเดี๋ยวเรามาให้น้ำนกเอี้ยงอาบนะครับ รอบที่สองนะครับ อาบไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ผมบอกเลยว่านกเอี้ยงเป็นสัตว์ที่แบบชอบเล่นน้ำมากนะครับ สองสามชั่วโมงเขาจะชอบอาบน้ำมากนะครับ นี่อาบแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว คือถ้าเราเทให้มันน้องก็อาบอีกนะครับ ถึงจะมีน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ เอาเอาเอาไล่เนี่ยตัวนี้มาก่อน นี่เอาอาหารจุ่มน้ำนะครับ เทไปเลยนะครับ เทให้ทะลัก เท เท ต้องเทให้ทะลัก เทให้ทะลักนะครับ เทให้ทะลักไปนะครับ อ่า เทให้ทะลักแล้วก็ เดินมาครับมันไม่ได้ เออ อ่า อ่า นี่นะเนี่ยอาบทุกรอบนะครับ ขอให้เทน้ำนะครับนกเอี้ยงนี่ใครที่เลี้ยงนกเอี้ยงจะรู้นะครับ อาบแล้วในเมื่อเช้านี่ ต้องเทให้ล้นล้นอ่ะทะลักทะลัก จะชอบ ลงอีกแล้วเห็นไหม ว่าแล้วอาบทุกรอบเทใส่ตัวแม่มึงเลยอ่า นี่ลานบินลานบิน ให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวลงไปนะครับ เทแม่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะผมจะไปยืนถ่ายนะครับ แล้วก็ผมก็จะเติมน้ำไว้ส่วนหนึ่งนะครับ นี่เผื่อน้องน้ำหมดครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเด็กอาบน้ำกันนะครับ อ่า นี่อาบแล้วนะครับเห็นไหม อ่าลานบินลงไปอาบแล้วนะครับเห็นไหม สุดไอ้ลานบินนะครับโอ้โหอาบน้ำกระจายแล้วครับ อ่าสุดหล่อก็อาบแล้วนะครับนี่เห็นไหม อ่าผมซูมมานะครับ แล้วอีกคนนึงครับอีกคนนึงอีกอีกคนนึงอีกตัวนึง นี่นี่สุดสวยนะครับอ่าคุณเห็นไหมครับ สุดสวยจะไม่กล้าเอาโอ้น้ำไหลกระเจิง สุดสวยเขาจะไม่กล้าเอาตัวลงไปแค่ตัวเดียวนะครับคุณสังเกตดูครับ นี่ ลานบินกับ สุดหล่อเอาตัวลงไปนะครับลงไปในอ่างนะครับ ไม่กล้าเอาลงตัวลงไปครับคุณเห็นเสียงเสียงน้ำเหมือนน้ำพุเลย อันเนี้ยคุณใครที่เลี้ยงนกเอี้ยงก็ทำคอนเทนต์ได้นะครับให้น้ำเอี้ยงนะครับ นี่เห็นไหม แบบผมซื้อไอ้กล่องห่อข้าว มันกระทัดรัดน่ารักน่ารักดีนะครับก็เลยเออเดี๋ยวเราก็อาบแล้วนะครับอ่าเออนี่นี่เห็นไหมลาน ไอ้สุดไอ้ <laughs> สุดสวย อ่าอ่า คือ คือน้องเอาอาหารไปจุ่มน้ำอาบแล้ว รถมันดังมากหนวกหู คือผมจะให้สังเกตนะครับ อ่า ก็คือ สองตัวนะครับ เห็นไหมคุณเห็นไหมครับ ขวดเล็กๆ ขวดน้ำดื่มของน้องอะขวามือนะที่น้องกินนะครับ อ่า เนี่ยสองตัวข้างหน้านะครับ จะมีนะครับ แต่ของสุดสวยไม่มีนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อเราใส่กล่องไอ้ขวดเล็กๆอ่ะขวดน้ำดื่มนับกินให้น้องนะครับ น้องจะไม่อาบน้ำตรงนี้ น้องจะขึ้นไปอาบน้ำอ่า ตรงน้ำกินนะครับ เราก็เลยตัดสินใจนะครับ เอาขวด เอาขวดน้ำเล็กๆนะครับ เอาออกไปเลยจากกรงนะครับ แล้วก็บังคับให้เขาลงมาอาบน้ำที่ตรงนี้ มากินน้ำที่ตรงนี้นะครับ สรุปว่าน้องก็ลงมากินที่ตรงนี้จริงๆด้วยครับ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้รอบที่สองนะครับ ตอนนี้ก็คือบ่ายสามครึ่งอ่า อ่า เดี๋ยวตอนเย็นน่ะ เชื่อไหมว่าผมล้างกรงเสร็จ ใกล้จะหกโมงนะครับ บางจังหวะ เขาก็ลงไปอาบน้ำอีกนะ ให้น้ำนะครับ แต่เมื่อตอนเย็นนะครับ เราจะเก็บกล่องนะครับ สองตัว สองตัวข้างหน้านะครับ ลานวินกับสุดหล่อ เราจะเอากล่องเนี่ยนะครับ ล้างแล้วก็คว่ำ ล้างกรงพอดีแล้วก็คว่ำไว้นะครับ อ่า เราจะไม่ใส่น้ำให้น้องนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าน้องจะอื้อใส่ อ่า ส่วนสุดสวยนะครับ สุดสวยมีน้ำอยู่ภาชนะอยู่ที่เดียวนะครับ เราก็เติมน้ำให้น้องนะครับ แล้วก็นิสัยของสุดสวยนะครับ พฤติกรรมส่วนตัวนะครับ สุดสวยเขาจะอื้อเป็นจุดเป็นจุดนะครับ เขาจะนั่งอื้อ อ่า ก็คือเนี่ยจุดที่น้องเขายืนกับจุดที่เนี่ยปลายตรงเนี้ย เขาอื้อแค่สองจุดนะครับ หลักๆนะครับ ส่วนสุดหล่อนะครับ อ่า กับลานบินนะครับ เขาจะอื้อทั่วกรงผมบอกเลย ตีลังกาอื้อมั่ง ไปเกาะข้างบนก็อื้อมั่ง อื้อไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ อ่า ไม่เหมือนกับไอ้สุดสวยนะครับ เพราะว่าถ้าผมรู้นะ ไอ้ก็คือนกเอี้ยงสองชนิดนี้สองสายพันธุ์นะครับ สุดสวยลูกตาจะสีเหลือง ไม่รู้ว่าสายพันธุ์นี้แบบรักสะอาด สายพันธุ์นี้รู้สึกว่านิ่งๆ จะไม่กระวนกระวายนะครับ หิวก็ไม่ได้กระวนกระวายอะไรนะครับ เติมอาหารให้ก็กิน อ่า จะไม่จะ อ่า อารมณ์ดี skill เยอะ อ่า แบบ ก็คือเขาจะมีมาดเขานะครับ มีมาดเขาไม่กิน อ่า ให้ก็ค่อยกิน ไม่กระวนกระวายนะครับ นี่ ส่วนสุดหล่อนะครับ สุดหล่อไอ้พวกนี้ก็คือสุดหล่อนะครับ เป็นเอี้ยง เอี้ยงดำ เอี้ยงอ่อนนะครับ เขาจะกระวนกระวายนะครับ อ่า เขาจะกระวนกระวายก็คือ ยังไง อิ่มแล้ว แต่ถ้าทำ ทำท่าว่าจะ ทำท่าขยับมาเหมือนกับตักอาหาร ก็จะกระโดดหยองหยองหยองอยากได้อาหารนะครับ เมื่อเราเทอาหารให้จิกได้ทีเดียวก็ไม่กินอีกนี่เราก็เลยรู้นิสัยนะครับอ๋อเป็นแบบนี้อ่า อ่าถึงอาหารจะหมดแล้ว เขาจะหยองหยองหยองตลอดเนี่ยเนี่ย เนี่ย เหมือนเขาทำท่าจะตักอาหารนะครับ อาหาร อาหารไอ อาหารก็มีอยู่แล้ว ก็จะ นิสัยอะเป็นแบบนี้แต่ ผมบอกเลยว่าสุดสวยนะครับเท่มากจะนิ่งจะมีมาดของเขานะครับ มีพฤติกรรมนกเอี้ยงแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ คุณจะต้องศึกษานะครับอ่าไม่ใช่ว่าเอาแต่ให้อาหาร ให้อาหารให้น้ำหมดให้อาหารให้น้ำหมดอย่างเดียวนะครับโดยคุณไม่รู้พฤติกรรมนะครับนิสัยแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ อ่ะ นี่ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอาบน้ำนะครับเราว่าวันนี้น่าจะสองรอบพอแล้วนะครับอ่ะจะไม่กวนแล้วนะครับถ้ากวนอีกประมาณสักสี่โมงเติมน้ำให้อีก เขาก็อาบอีกนะครับมันก็น่าสงสารนะเขาต้องทำความสะอาดขนตลอด เป็นนกที่บ้าเล่นน้ำมากนกเอี้ยงเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้ อ่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปขอบคุณก่อนไปไปทักทายสุดสุดหล่อนะครับ กูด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 สุดสวย อ๋อสัตว์แล้วสัตว์แล้ว กูดกูดกูด กูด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  สุดสวย อืมทำความสะอาดขนกูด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  กูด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  นี่หัวขาวๆครับผัดขนนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะเห็นนกเอี้ยงหัวขาวหัวโล้นนะ น้องไม่ได้เป็นโรคอะไรนะครับเนี่ยตอนแรกผมก็ตกใจนะครับนี่ ไปแล้วไปแล้วเออเฮ้ยทำไมมึงรู้ว่ากูไปกูจะไปแล้วเนี่ย ฮะทำรู้ได้ไง เออเป็นไรเอาเย็ดแม่เป็นไรอีก อ้าวอ้าวอ้าว เออไอ้เหี้ยตอนที่กูทักให้ร้องก็ไม่ร้องนะ เออมันก็รู้นะครับให้หา